แปลปกสลากการกุศล บ้านไผ่เมืองพล สถิติหวยออกวันจันทร์ตั้งแต่ปี58-63 เดี๋ยวเรานะครับมาวิเคราะห์กันเลยนะครับ นี่ก็เป็นหน้าสลากการกุศลนะครับ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์จากรูปภาพกันเลยนะครับ รูปภาพนี้ก็จะมีนะครับ คน 2 คนก็เป็น2นะครับ มีแขน 4 แขนก็เป็น 4 แล้วก็มีขา 4 ขาก็เป็น 4 นะครับ แล้วก็จะเป็น 4 4 หรือว่า 2 4 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสำนักบ้านไผ่เมืองพลนะครับ ก็ให้มาแล้วในงวดวันที่ 1 นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ก็จะมีตัวเลข 2 ตัวนะครับ มี 10 13 14 19 นะครับ แล้วก็มี 20 23 24 29 นะครับ ตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ ที่จะจับคู่นะครับ ก็จะมี 19 แล้วก็ 29 นะครับ แล้วก็จะมีนะครับ 20 นะครับ แล้วก็จะมี 10 เป็นตัวเลขที่น่าลุ้นเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถิติหวยออกวันจันทร์นะครับ ในสถิตินี้นะครับรวบรวมมาตั้งแต่ปี 2558 นะครับ ถึงปี 2563 นะครับ ออกวันจันทร์ล้วนๆนะครับ เดี๋ยวแอดจะขออ่านเป็นนะครับเลขข้างหลังนะครับ 3 ตัวก็แล้วกันนะครับ ก็จะมีนะครับ 2 8 3 8 0 0 4 5 9 7 3 7 9 3 2 4 9 4 2 2 9 3 2 4 6 4 3 6 4 7 3 8 8 9 2 4 4 4 6 5 6 7 6 6 1 นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นนะครับข่าวสารมาเล่าสู่กันฟัง เท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดี